วันนี้อยู่กับช่อง Subha Travel นะครับวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนนะครับ
แรงเพื่อน
<laughs> โดยที่เราจะให้เพื่อนซื้อมาม่าแล้วก็ ใส่พริกให้เยอะๆโอเคเดี๋ยวเราโทรหาเพื่อนแป๊บ โอ้โห ใส่เพลงซะด้วย ฮัลโหล
Hello?
อยู่ไหน
Ni seven.
อยู่เซเว่นเหรอซื้อมาม่าด้วย
Ah.
โอเคโอเค
Ya.
ซื้อ
Mama Haji. Mana tak ada seven.
ไม่มี
Haji kotak.
ให้ก็ต่อให้ก็ต่อ
Haji kotak.
อ๋อ ได้
Mama Haji kotak. Dah cari tak?
มีไหมมีไหม
Haji.
โอ้แล้วก็ซื้อน้ำด้วย น้
Ada nak jumpa sama Mama Haji kotak.
ำซื้อน้ำด้วย
Ah.
โอเค คนละถุงนะ ได้
Jaya, Jaya.
อ๋อจ้ายาจ้ายา
จ้ายายาเอาเรา
Okay.
Oh, Jaya. <laughs> Yo Haji.
เชิญลองตะกี้ล่ะ
Bapak mau buku lah.
อ๋อเอาไฟตอนนี้ buku-buku lah ไฟตอนนี้
Bahan anak buku.
พอตะกี้ dah tadi kita mari ruam sekaligus lah kat akhir tu.
Oh.
Oh.
Bahan anak Mama Haji, Mama tidak.
Mak supa lakau.
Ah, depan lakau, depan lakau. Tidak. Ini wayang.
Oh, mana?
Okey.
Assalamualaikum.
Kita dia bagi salam. Siap.
โอเคไปเตรียมแผนกัน จะเอาแค่เม็ดเมล็ดของมัน โอ้ โหเอาเยอะเลยฮะ เอาเยอะเลย
เออ ใส่เยอะ
<laughs> สงสารมันว่ะ
ไม่เป็นไร ป่ะบุกปีไงซอกๆอะไรเงี้ย ปีไงยุกอ่ะอ๋อเดี๋ยว
เสร็จแน่ เสร็จแน่วันนี้ ได้กิน
เดี๋ยวร้อง เดี๋ยวพวกเราร้อง หามีด Yang dok tak muka. Angin. Yang dok tak mata. โอ้ เป็นก้อนโอ้เข้าตาเนี่ยเข้าตาเข้าตาโอ้
ต้องนี่
ใหญ่เกิน
อะไรใหญ่ปะ
ไอ้นี่ไง แล้วก็ว่าอะไรใหญ่
ไม่ ว่า
อะไร
อ่ะกูว่ามีร้องแน่ ผมว่ามีร้องแน่
Ni tak เรือความสามารถนี้ก็
โอเค แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวรอให้พวกมันกลับมา มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเพื่อน มันมาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi.
Dia berapo cabe ha?
Ha?
Dia berapo cabe ha?
Dia empat cabe. Tiga.
Empat.
Ha?
Empat.
Ha. Tiga ke nak?
ตอนนี้ก็เข้ามา เดี๋ยวเรามาผสมกัน
Okay.
พริกอยู่นี่ อร่อย อร่อยสุดๆ เฉียบ เราเอาออกนี่
Okey, mantap.
แล้วก็มัด มัด อร่อย อร่อย โอ้โห สดๆ โอ้โห
ต้องวิ่งลื่นๆ sikit ตั้งค่า จะตั้งค่า
ตั้งค่า tak kau mahal kamu.
Mano, mana? Ni. Ni.
Ha.
Macam ni ah?
Ha.
Ada?
ตั้งค่า ไม่ใช่ เอ้ย
Dia lama
Jangan mudah masuk, mudah masuk. ยืนยันตัวตนแล้ว ดำเนินการต่อไป แก้ว่าค้นหากิจการ easy อะไร
Apa ya, kamu? Baik.
ค่าธรรมเนียมอาจจะก่อน
Bawa jap. Oh, dah lagi ya.
เข้าสู่ระบบไม่ได้วะ
Makan, makan dulu lah.
นี่
Lawak dia saku boleh tak?
Jam, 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 jam. Dah, ya.
Cukup lah tu tak?
Mama, mama buat kuih tak apa lagi.
SCB แกล้งน้องตาเอง
Oh, lawak ni. Dah.
Koyak dah.
Ai, ai. Bukan nak lah. Ai. Makan ke tu?
Ah, ngai.
Ibu ada banyak.
Oh, juga ada yang putih-putih ya.
อะไรวะ ก็เปิดบัญชีใหม่ Tapi yo ya เปิดบัญชีลูกค้าใหม่
Makan lu.
kita semak dok ni.
Tengok buat rekam, tengok ya buat rekam.
Oh, masuk ke tu. Masuk plastik.
นี่เปิดบัญชีใหม่กับ SCB ภายใน 3 วันหลังจากทำการ 3 วัน ผู้รับชำระ
Nak buka.
อ๋อ ชิบหาย 5,000 บาทมึง
Wah, boleh tu duit.
แตะมึงเอง มึงก็บอกว่าไม่ใช่
In this way, mesti ni. ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขา ไปไหน ร้องไหน ฮะ ร้องไหน โอ้โห กินอย่างอร่อยอร่อย
08 กับว่า
3
3
780
ฮะ
780.
780
7301.
ฮะ มึงก็เอาหมดแหละ
ยังหมดแล้ว
Ai, ai, ai lagi.
Kau cek makan lah bedak.
Makan
Cek apa?
เอา Kecil ada sama makan ikan.
Cek apa ni? Ada apa lah?
73
เออบอกเลย
อะไรไหม
ก็บอก
Aku nak esok kot eh. Dia lah kita buat kaki Jepun dia kata ไม่สามารถทำอะไรได้ตอนนี้คือ
Aku rambut ya belum dia ke? Belum ke?
Masuk.
ถูกเต็ม
Dengar Eda buat lagu Long Pay Long Pat. Oh, sedap nampak.
แฮม
Tak saya kujak lah.
แกล้ง คนนี้โดนเต็มเต็ม เอ้ย เอ้ยคนนี้เนี่ยโดนเต็มเต็ม
Ada. Ada.
โอ้โห ดู
จะเท่านี้เหลือเท่านี้เลยครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาใหม่แกล้งใหม่
Okay.
ดูหน้าเหงื่อแตก
เออได้
โอเค บ๊ายบาย